ลูกสาวโทรมาบอกแล้ว
โทรมาแต่โทรมา
เอาให้เจเพิ่นเอ
โทรมาบายบายบ่แม่นบ่
บายบายบ่
มาบายบายฮ้อน
เอาฮอนนะครับเนาะ
อ๋อสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีตอนแรก
ค่ะ
<laughs>
อันพอดีอันมาเหมือนตัวบ่าวเฒ่าตอนเศร้าๆตอนนั้น
อืม
เขามาส่งอัน เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาส่งเพิ่นก็เล่นโทรมาบอกแม่นำ
ครับ
แม่กำลังเย็บลอตเตอรี่อยู่
อืม
อืม
อัน ทางคุณดังตัวใดล่ะลูก
อืมเอาเจหันมาทางพี่นะไอ้มันขึ้นเป็นมืดๆว่าเพิ่นท่านได้เสริมท่านได้เติมแต่งพี่น้อง
ฮะ เสริมอยู่ บ่าวเฒ่ามาแบบจู่โจมโท
จู่โจม
ข้าวเดียวละตริงมาเลยว่านี่แม่
อ่า
อะไรมีเลขมาจากนครอันโอนอันจังหวัดเลยเด้อว่าจันมาบ่ได้ตั้งโตเนาะ
เอานะครับเนาะ
แม่แตนก็มาแตาหาหน่อไม้กับแม่หมูก็โทรบอกเพิ่นก่อนจะไปเอาหน่อไม้
รายการนครพนมมายัง
อ๋อ บ่กระซิบเนาะ
ยังนครพนมท่านละมาเพราะว่าก่อนหวยออก
นครพนมยัง
3-4 มื้อเนาะที่เว้ากันก็คือว่า
อ่า ครับ
3-4 มื้อ
แต่ว่าเพิ่นกระเด็นให้ตั้งแต่ที่แรกศูนย์
ศูนย์ไว้บ่าวเฒ่า
อ่า
มาคักแต่ศูนย์น่ะแหม่
ศูนย์อืม
ดังว่าซั่น
อ่า
ลอตเตอรี่นี่ตั้งแต่02มาเบิดแหม
อย่าลืมเด้อ0770ของผมเด้อ
จัดไว้ให้แล้วกับ
เอามาจากเมืองเลยเห็นน้ำบ่
เอามา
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 <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจึงเมืองเด้อพี่น้องว่าบ่าวเฒ่าสั่งลอตเตอรี่กับเจ๊ลอตเตอรี่ตัวไหนเพราะว่ามีเพิ่มตัวเลขเป็นน้ำเพิ่นอยู่จังรอเพราะว่าเพิ่งมาบ่มื้อนี่
นี่ เพิ่งมาวันนี้ท่านละจัด
ติดแผงแล้วติดใส่แผงแล้ว
ติดแล้วแต่ว่าท่านละเคลียร์ให้ว่าเซตนี่ของพันของมันเพราะว่าพหัสกะสั่งเด้
อ่า ปาดเพิ่นกระสั่งเออ
พหัสเพิ่นกะสั่ง
ปาดเพิ่นกระสั่งน้ำเจลอตเตอรี่พี่น้อง
แมน
ตัดหนากันไปแล้วต้นนี้มา
อัน พหัสสั่งแล้วแต่ว่ามันตรงกันดอก
อ่า บ่ตรงกัน
บ่ตรงคนละเซต
อ่า คนละเซต
จ้า
เอา
จังรอเบิ่งมื้ออื่นเนาะค่ะ
เลขดังจากเมืองเลย งวดที่แล้วคือได้1991กับ9229มา
มันกลับหัวตีลังกาตอนเมืองเลยอันที่ว่าเป็นจุดทูบน่ะ
มา 16 เนาะ อืม
อุ้ยก็จะว่าขั้นตอนนั้นเขาเจ้ากระดังอีหลีมันเป็น 16เนาะ
อืม ครับ
19 29เนาะ
อืม
ที่ว่านั่น
อืม
บัดนี้อันลูกสาวเลยว่าอีแม่
อืม
จะมาดังคักแท้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นดัง3คู่
อืมวันนี้
แม่น
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
อันนี้ลูกสาวเจจากเมืองเลยได้อพี่น้องเด้อเป็น
จากเมืองเลยผู้ที่เคยมานั่นล่ะประจำมัน
อ่า
ค่ะ
ล่ะ
อืม
จากแผงเมืองเลยเพิ่นก็อยู่แผงเมืองเลยของลูกสาว
เพิ่นว่า เป็นน้ำปากแม่นี่ล่ะแม่ละว่าเอ้า
เออ
นางว่าซั่นทางผู้เลขตัวใดดังว่าซั่น
อืม อ่า
คือทางนี้บ่แม่ว่า
เออ
เพิ่นละว่าแม่
อืม
หนูบ่อยากเว้าดอกบ่มีฮอดเลขสิขาย
อืม
ลอตเตอรี่เพิ่นนั่น
ลอตเตอรี่เพิ่นน่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพิ่นมี3คู่
มีสามคู่
ติด2
ติดสอง
ค่ะ
สองไหนเนี่ย
27 28 29
27 28 29กับตัวนั้นมันบ่
แล้วแต่ผู้สิกลับ
แล้วแต่ผู้มักเต้
มันก็ต้องกลับล่ะซื้อลอตเตอรี่บ่กลับมันก็บ่คัก
อืม
แต่เจ๊ซื้อก็ต้องกลับ
คือบ่าวเฒ่าสั่งกับสั่ง7007เด้
เออแม่น
นะพี่น้อง
มันบ่กลับนี่มันบ่แม่น
แต่ว่าเจเพิ่นว่าเพิ่งจากเพิ่งลูกสาวเพิ่นเพิ่งส่งมาจากเมืองเลย
แม่นแม่ก็ว่าเอ้านาง
อืม
มันติดสองเบิดบ่ว่าซั่นสองเบิดแม่ว่าซั่น
อืม อืม
เขาเจ้าซื้อโอ้ยจนบ่มีหม้องเงินเขาเจ้าสิเป็นเลขอันละทั้งปุ่นว่าซั่น
27
อืม
2
27
27 28 29ค่ะเฮาก็กลับเอา
27 28 กลับเอานะท่านผู้ชมนะครับผม
แม่ก็สออยู่ดิเอามึงบ่
อืม
มันบ่คือทางผีบ่ทางผีคือติดแตะศูนย์เลยบ่แม่ว่าซั่น
อ่า อ่า
ติดสอง
เลขจากเมืองเลย
27 28 29ค่ะบ่าวเฒ่ากับแม่หมู
27 28 29นะครับเนาะเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้
ค่ะ
ก็
ชม
อยากให้เพราะว่านี่เป็นคนสืบสอเลี้ยงกันนี่อยู่แล้วไปซะยังสิถามโลด
อืม
ถือบ่ถือก็เป็นคนที่แบบว่ามักถามเรื่องเลข
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมาดังคักเพิ่นว่าอยู่เมืองเลยทั้ง
ค่ะ
ดังคัก
เมืองเลย
เขาจี้ใส่อั่นเขาสามคู่นี่แหละเขาบ่บอกว่าจี้ตัวใดแต่ว่าเขาบอกว่า28
ครับ อืม
27 29
28 27 29 นะพี่น้องเนาะ
ค่ะ แม่ก็ว่าอยู่มันคือบ่ดังศูนย์คือทางพี่ว่าซั่น
ครับ ทั้งเฮาคือมีแต่ศูนย์
โอ้ยทางผีมีแต่ศูนย์ทางนครบ่รู้แม่
แต่ว่าของบ่าวเฒ่าพี่น้องสร้างน้ำเจเพิ่นน่ะมี0770 0550แล้วก็มีจังรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเจเพิ่นว่าเพิ่งได้ลอตเตอรี่มาจังหาเบิ่งน้ำกันว่าบ่าวเฒ่าสั่งลอตเตอรี่ตัวใดเนาะเพราะว่าก็อยากให้
ค่ะค่ะ
FC เพิ่นเห็นนำเพราะว่าเฮามักตัวใดตัวใด
ค่ะแม่น แต่ว่าลูกสาวผู้นี้เพิ่นบ่ได้มักเล่นเดะ
อืม อืม
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าแม่ซะแม่นดังคักลอตเตอรี่หนูจนบ่มีขายเพิ่นว่า
อืม อืม
เทิงตกกลับพร้อมเพิ่นว่า
อืม
จั่งว่าแม่ว่าเอ้า มันคือบ่คือทางพี้ว่าซั้นดอก
อ่าเอาเดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชม
จ้า
แล้วมักน้ำเพิ่นอยู่บ่แม่
แม่ก็มักอยู่เดะ
บ่ มักตัวใดอะ
9กับ2
มักกะสองโอ้เนาะ ค่ะ
มักอยู่มักอยู่
มัก27ดีครับผม
อืม
ค่ะมันก็เป็นมีโอกาสได้เบิดเนาะแม่หมูแ
แม่นค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ต่ว่าถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันก็
ค่ะ
จาก
มาเว้า
เป็นแค่
เมือง
สู่กันฟัง
แนวทางเนาะค่ะ
เลยนะครับเนาะ
เอาเบิ่งจากเมืองเลยก่อนของบ่าวเฒ่ารอจักหน่อยก่อนเนาะค่ะว่าเพิ่นจะเหมาตัวใดเห็น FC เพิ่นถามกันเข้ามาหลายอยู่ค่ะ
จาก เมืองเลย
ค่ะ
ค่ะ
16นะครับท่านผู้ชมจากเมืองเลยเป็นว่ามีสามคู่พี่น้อง
ค่ะ
27 28 29 กลับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ ผู้มักกลับก็ต้องกลับล่ะบ่าวเฒ่าค่ะ
ค่ะ
บ่กลับตับแตก
กลับด้วยนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ลูกสาวเจเพิ่นโทรมา
ค่ะ
ว่าลอตเตอรี่ถึงหรือยังเพราะว่าเพิ่นส่งลอตเตอรี่ มาให้เจลอตเตอรี่เนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกว่า เลขดังเมืองเลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
สามคู่เท่านั้นนะครับเนาะโอ้
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาที่เจเพิ่นไปเมืองเลยเพิ่นได้มา19 91กับ
29
92 29สองคู่
ค่ะ
ผ่านมา16 เนาะเจเนาะ
มันเพิ่ นกลับหัวเนาะ
กลับหัวเอา
บ่เข้าเลย
แต่บ่เข้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะเจเนาะ
อันที่ไปจุดธูปน่ะก็บ่เข้าค่ะค่ะก็ขอโทษหลายๆ
อืม
ก็อยากให้ถูกกันนั่นล่ะแต่ว่านี่ก็ดึ
<laughs> เอาให้เจถือนำนะเอาทั้งพี่เจ
ค่ะ
นี่ เอา เลขดังเมืองเลยพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะ
หันหน้ามาเจหันหน้าพี่ขึ้นมาพี่สุมาทั้งบ่ทั้งพี่ละ
เอาทั้งปีเดียว เอาทั้งปีบ่
เอออย่ามาซีดเจ้ากับหันบ่หันหน้าเจ้าพี่เจ้าอย่าหันเบิ่งเลขเออให้
โอ้
FC มันเห็น <laughs> โชว์ไปโลด
<chuckles>
<laughs> คำแล้วก็ยังจะท่าไอ้อยู่พี่น้องยังจะว่าเบรกเบรกก่อนมาสั่น <laughs> ยังจะท่าลิฟอยู่พี่น้อง
เอา คนมันมักท่า
อ่า ก็เลยว่า
มันบ่มั่นใจตัวคนมักเนาะ
<laughs>
แต่เพิ่นก็
ถือบ่แพงก็แดงไว้ก่อน
บ่ได้เน้นคู่ใดแม่นบ่แม่เพิ่นเน้นให้สามคู่คือเก่า
บ่ เพราะว่าน้องเขาก็บ่แม่นคนสิมักอันแบบนี้แต่
อ่า
ค่ะ
ว่า ทุกหม่องที่เราหม่องเราอันนั้นเขาสิเน้น29
อ่า
28ฟังแต่ว่าลอตเตอรี่บ่มีขายหม่องเราอยู่
ค่ะ
อ่า
อันนี้ละว่ามันดังแฮงแม่ว่าซั่น
ครับ
ส่งฮอดอันนั้นมาให้แม่เบิ่งตอนเขาซื้อมาให้แม่เบิ่งพร้อม
ค่ะ
เอานะพี่น้องเนาะ27 28 29นะครับเนาะ28ก็อาจจะดังอยู่พี่น้องแล้วแต่ผู้มักนะครับเนาะ
จ้า แต่ผู้มัก แต่ว่าเพิ่นติด2 เด้เพิ่นติด
แต่ว่าผมเอาน้ำเพลินไว้อยู่พี่น้อง
28
28 <laughs> คุยกับ
อืม
บ่าวเฒ่าสั่งเอา
ก็เลยคุยกับเจลอตเตอรี่ว่าเออเอาแต่
แต่เพิ่นบ่กลับเด้
ค่ะ
28
บ่าวเฒ่าบ่กลับเพิ่นสั่ง
เดี๋ยวจองรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกันว่างวดนี้บ่าวเฒ่าจองไว้น้ำเจลอตเตอรี่มีตัวใดแน่
ค่ะ
ค่ะ
FC ก็จะได้ เบิ่งน้ำนะครับเนาะว่า
ค่ะค่ะค่ะ
เลขความฝันจองตัวใดแน่เนาะครับพี่น้องแต่ว่ายังท่านได้ฝันย้ำได้ท่านผู้ชมฮ้อนนะพี่น้องอากาศฮ้อน
ค่ะ
ฮ้อนมันฮ้อน
เพราะว่า FC แม่หมูเพิ่นก็ถามอยู่ว่าให้รอ
อืม
เบิ่งว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นสิลงลอตเตอรี่ตัวใดเพิ่นว่าตามให้แหน่
ฝันย้ำ อืม
ค่ะเพิ่นสั่งไว้แล้ว
เด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
บ่าวเฒ่าเราสั่งไว้แล้วตั้งแต่
อ่า
มื้อใดมื้อใดบ่าวเฒ่าจะอั่นเอามื้อใดลอตเตอรี่
ต่องวดพู้นเนาะ
ก็เดี๋ยว
เนี่ย
แล้วแต่เพิ่น
จังรอเพิ่นก่อนพี่น้อง
เออรอก่อน
สะดวก
นะครับเนาะ
เพราะว่า
เนาะค่ะ
รอก่อน
เจ้พร้อมเสมอพร้อมบวก
เออ <chuckles> ค่ะ
<laughs> เจเพิ่นพอตามผมเลยว่าหามีตัวน้ำเจเพิ่นอีกจะได้ไทยเห็นเทียเดียวว่ามีเ
ค่ะ
จ้า
อาชุดใดแน่
เผื่อมีตัวเลขเพิ่ม
จ้า
อืม
แม่น
ค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าอั่นงวดที่แล้วเขาเจ้าก็
อืม
เอาเจมาตัวนี้
ถูกเดะนางว่า
ค่ะ
อืม
ผู้เพิ่นได้16ก็มีอยู่เจ
ผู้ใดเขาเจ้าได้16เขาเจ้าก็มีเพิ่นว่า
เสียดายแต่ลอตเตอรี่05นะเจเนาะโอ้ยกันเป็นละ
โอ๊ยคันเป็นลางนี่เนาะสุดยอดเลยเนาะ
เอากระสอบมาใส่เอาโลดติ
โอ๊ย
เอา
ค่ะ
นะครับพี่น้อง
ก็สิบ่ได้เด้าคักอยู่บ่
อืม
<laughs> เออ
เว้าหยอกกันเด้อ
อืม
เว้าม่วนเนาะค่ะ
เว้าม่วน
ได้ยังกินแรงนะมื้อนี้เจ
เอามื้อนี้สิทอดกุนเชียงตัว
เอาคุณเชียงทอดไก่
ทอดแล้วแล้วนั่นเด้เห็นบ่นั่นอาหารมื้อนี้
อาหาร
มื้อนี้เฮ็ดง่ายๆค่ะเพราะว่ามาค่ำ
ง่าย
กับแกงเส้นอยู่ในปุ่นเห็นว่าเครื่องแกงเส้นปุ่น
ๆอ่า อ๋อ
<chuckles>
แกงเส้น
อุ่นแกงเส้นอยู่
อืม นะครับเนาะ
กินง่ายๆบ่าวเฒ่าลงหุงข้าวได้สิเอาแกงเส้นมาสู่กินแม่หมูเจ้าจังเมีย
เท้ากับหุงเขาแล้วพี่น้อง นะครับเนาะ อืม เออ
จ้ะ
นะครับ
จะได้ฝากท้องไว้กับคุณแม่
แกงเส้น
เอาแคปหน้า
ลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
จ้า
จอพี่น้องมื้อตอนเช้าเพิ่นก็จะย้ำให้คือเก่าเนาะเจเนาะว่า
ค่ะ
ย่ำ
เพิ่นจะโทรมาย้ำว่า
เพิ่น
จะเน้นหลักไหนเนาะพี่น้อง
ใช่ใช่ตลอด
แต่ว่า
ค่ะ
อีกสองตัวจงรอพี่น้องนะครับเนาะสองตัวที่เพิ่นจะจับคู่มาเพิ่นให้ศูนย์มาแล้วมี02
ตลอด แม่นอยู่
04
07
07 นะครับ เพิ่นเน้น เพิ่นเด่นมาให้คู่เดียวคือ
07
07 ถ้ารอว่าเจเพิ่นมักตัวใดนำพี่น้องนะครับเนาะ งวดที่แล้วเจเพิ่นว่ามัก 05
แม่น 05 กับ 07
นะครับเนาะ เอา
ค่ะ ข่อยว่าแม่น
ค่ะ แคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะ แนวทางเลขดังจากเมืองเลยเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งมาให้เจ๊ลอตเตอรี่เนาะค่ะ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ เพิ่นให้มาสามคู่เนาะค่ะ 27 28 29 เนาะค่ะ แต่ว่าอย่าลืมกลับตัวนำเนาะค่ะ ราคาสำหรับแนวทางของบ่าวเฒ่าเนาะค่ะ จังถ้ารอเบิ่งเนาะค่ะว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะสั่งลอตเตอรี่มื้อใด เดี๋ยวแม่หมูจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ